มาจ้าวันนี้ สองคนโอ้สามคนสิเนาะ
ส้มต
สามคนคน ยายหลานชาแนล จะมานำเสนอ
หืม ยายไปไหน
ำเนาะ
ตำถาดนี่ค่ะท่านผู้ชม ส้มตำนะคะตำถาด มีอะไรบ้างบอกสิพีทวันนี้
โอ้โห
เมก็จะมี
ตัว
แคบหมูแคบหมูเทลงไปเทลงไป
โอ้โห โอ้
เทลงไป มาค่ะ
โอ้โห
มากินด้วยกันนะคะพี่ ทุกคน มีหอยค่ะ หอย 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 หอยกินหอย
อารมณ์
หอยแมงมุม หอยอะไร หอยแมงมุม
อารมณ์
โอ้ หอยนางรม หมูยอ นะคะ แล้วก็ ขนมจีน เอาน้ำปลาใส่นิดนึง น้ำปลาอยู่ไหนล่ะ
ปุ่น
เขาพูดเลย
อ่ามันจะได้อร่อยอร่อยอ่ะกิน ทีนี้นะ กิน กิน กิน
เศร้า
เอามือเลยบอกพีท
อืม
มาพี่น้องมากิน ด้วยกัน เอาน้องพีท
มาเด้อแซ่บหลาย
น้องพีทชอบหมูยอเอาหมูยอไป
เอ๊ะ
น้องพีทบอกว่า
เอ๊ะ
เอานี้ออก เอานี้ออก อันนี้คือคือนี้นะคะ คือหอยเอาหอยออก
นะ นะ
แซ่บหลาย
เอามือเลยยาย เอามือเลย เอามือหยิบเลยยาย ช้อนไม่ถนัด นี่มา
อืม
หอยอร่อยนะพี่
อืม
น้ำ
เนี่ยอะไร
ก่อนกินเราล้างมือกันทุกคนแล้วนะคะ
ไม่แต่คือไม่
แคบหมู แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าเป็นหรือก็
ส้มตำอร่อยไหมพี่ ใช่ไหม
อืม
แซ่บครับ
นัวนัวแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
นัวคักหลาย
<laughs> พ่อเนี่ย
ห้าพันพอไม่ค่อยสวย กินคนเดียวก็จะหมดนะหมูยอแป๊บเดียว
เนี่ยอะไร
แคบหมู
แล้วหมูเราเป็นใหญ่
มันใหญ่เนาะ
เอามือออก
ต้นกระเทียมพี่น้อง ต้นกระเทียม
แต่เพียงหมอ
เตรียมหัว
ยัดลงไป กินลงไป ของมีประโยชน์
เขาไม่มีก็เลย
ผักกาด กาดอะไร
กะหอม
สลัดแก้ว
แซ่บหลาย พี่น้อง หอยใหญ่
ไข่ใหญ่จริงๆ
หอยใหญ่จริงๆ
หอยใหญ่จริงๆเลย
พีทไม่ลองชิมดู
หืม
อร่อยนะ
หืม
หอย
อืม
ทำไมล่ะ
ของ
ฮะ
เนาะ
อะไร
อืม
ขนมจีน
อืมกินได้ได้
เออเด้งเด้ง
ไว้เนี่ยตั้งใจกิน
อยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง แต่บ่มีเวลาหลานก็ไปโรงเรียน พี่ก็ไปโรงเรียน ไม่ได้กินด้วยกันกินคนเดียวก็ไม่อร่อยเนาะ กินหลายๆคน จานลองไหม
ฮะ
จานลองไหม
เอา
ใจไหม
เอามือหยิบเลย
เอามาใกล้
แม่เอาจะ
เอามาใกล้ไม่ได้จ้ะ
ฮะ
เอามาใกล้ไม่ได้จ้ะ เป็นอย่างมือ
ทำไมล่ะ
อืม
ไม่มา
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ชอบอะไร
ทอดกรอบ
คำใหญ่ๆต้องแซ่บ พี่น้อง
เล่นปาก
อืม มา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  ให้กินน้ำกัน
อิ่มแล้วบ่พี่
อืม
แต่ไปสิไหมล่ะมันอยู่ใกล้ มาใกล้ๆอืม
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
มาใกล้ๆค่ะ
อาจารย์ลองนะ
อืม เอาหยิบอืม
หยิบน้ำเหรอ
อืม
อืม
น้ำเหรอ
แซ่บปะ เอา
แล้ว
แซ่บครับจ้ะ
อืม
เอาหอย
ไปแล้วมั้ง
หอย <laughs> เด็กน้อยสมัยทุกมื้อนี้บ่บ่กินหอยบ่รู้จักหอย
หอยลำลม
บ่รู้จักของแซ่บ
มันกินแปลกๆมันก็กิน มันอะไรก็นี่
อืม
มันแปลกๆมันก็กิน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเอ้ย
คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆเลย
เอา
พี่กินได้เหมือนยายไหม
ไม่เหมือน
อืม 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 เออกิน อืม
อืม
ยายไม่ถนัด
เอา อืม
อืมอืม เดี๋ยวข้ามเหมือนยายบอก
อืม
เอาผักใส่ไหม
อืม
อืมโอ้ <laughs> โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เคี้ยวดังกรอบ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 เลย
ขวบขวบขวบ เสียงดังกรอบ
เรียกเจ้าขาไม่กินด้วยหน่อย เรียกแม่จ๋อมากินด้วยหน่อย เรียกแม่จ๋อมากินด้วย
แม่นี่ส้มตำเหรอ
ส้มตำใส่
ส้มตำถาด ถาดใหญ่
อืม
นะเออเออเออ
ข้าวหมู
อืม อืม
อร่อยไหม
อะไร
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
ผักอร่อย
เข้ากันดีดีพี่น้อง ต้นกระเทียม
เอากลับมาอะไรเนี่
ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมกินกับส้มตำแซ่บหลาย
ย
เอ้ยลืมลืมลืม
เรื่องอะไร
ลืมอะไรวะ
ปลาแดกตอน
ส้มผักส้มผัก
ว่าอะไรวะ
ยายส้มผักมันกินเนี่ย
<laughs> อืม
ส้มกะหล่ำพี่น้องใส่หยวกกล้วยใส่ต้นหอม
อืม ต้มหอมปลาร้า
กินกับส้มตำแซ่บ
อีหลี
แซ่บอีหลี อืม รักตรงนี้ล่ะ
ฮะ
รักตรงเนี้ย อืมแซ่บ
อืมค่ะ
แซ่บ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  ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ ถ่ายทำวิดีโอแล้วก็อาศัยแบบนี้เอานะพี่นะ
อืมอืม
เดี๋ยว มีผู้สนับสนุน ซื้อเครื่อง
อืม
ซื้อที่ตั้งกล้องก่อน เราถึงจะได้ภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะ กินไปเล่นไป แซ่บไป อืออะไร
อืม
ครับ
อะไรก็มีแต่อื้ออื้ออื้อ
ไม่ได้อาปากมากพี่
อืม
เนี่ย ถูกแล้ว แม่สู้เลยคนเดียว
อืม ได้อิ่มแล้วป่ะได้รักอิ่มแล้ว
แล้ว
พี่สู้ไหม สู้ไหม สู้ไหม บอกมา สู้ไหม
กินแถวเขาเบิ่งอีกเสย
ยายถอยแล้ว ยายรักถอยแล้ว
อืม
หืม
อืม
พี่สู้ไหม
อืม
สู้ก็กินสิ
กินอยู่มา
อืมกินดีๆ อย่าไป
ฮะ
อย่าไปอย่างนั้นน้อง อยู่อยู่ นอนแล้วบ่ สู้แบบนอนบ่ ชอบหลายพี่น้อง อร่อยนะ
อืม
นั่งกินดีๆพิษ เห็นไหม
นี่
คำใหญ่หลาย
อืม
เอา อืม อร่อยมากค่ะ โอ้ย โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บจนโอ้ย สำหรับคลิปนี้ ยายหลานชาแนลก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอกินต่อนะคะ เพราะว่าส้มตำยังไม่หมด คลิปมันยาวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ